เรื่องของการเขียนจดหมายแล้วล่ะ เพราะเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องของ follow up กันจบแล้วใช่ไหมครับ คราวนี้ในเรื่องของการเขียนจดหมายเนี่ย ผมอยากจะให้เราดูในเรื่องของจดหมาย หรือว่าเนื้อความต่างๆ ที่เราจะส่งออกไปเนี่ยออกเป็น สอง รูปแบบก่อนนะฮะ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราเข้ามาดูว่า my message ตรงนี้มีอะไรบ้าง ใน message ตรงนี้เนี่ยจะแยกออกเป็น newsletter กับ follow up นะครับ newsletter เนี่ยจะเป็นเหมือนกับจดหมายข่าว ในลักษณะที่ว่าเราไม่ได้ส่งเป็นประจำ เราอาจจะมีอีเวนต์ อาจจะมีการจัดรายการ หรือว่ามีการ special offer ต่างๆนะครับ หรือการดูแลคนที่ไม่ได้เข้าสู่กระบวนการธุรกิจเรา แต่เรายังต้องรักษารายชื่อพวกนี้ไว้ เราก็อาจจะส่งเป็นเหมือนกับหนังสือพิมพ์รายสัปดาห์ หรือว่ารายสะดวกของเราก็แล้วแต่นะฮะ ตรงนั้นเราก็จะออกมาในรูปของ newsletter ซึ่งเหมือนกับหนังสือพิมพ์แผ่นปลิวแผ่นโปสเตอร์นะครับ ตรงนี้ชัดเจนนะฮะว่าไม่ได้ออกต่อเนื่องแบบ follow up เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องมาดูต่อก็คือว่าตรง follow up เนี่ยนะครับ my follow up เมื่อกี้นี้เราพูดไปแล้วนะครับในวิดีโอเมื่อกี้เราก็จะมาดูเรื่อง create follow up เราก็จะแยก create follow up เนี่ยเป็น follow up อยู่ สอง ประเภท ประเภทแรกก็คือเป็น plain text ก็คือมีแต่ตัวหนังสือเป็นหลักเลย อาจจะแทรกรูปได้นะครับ แต่รูปแบบแล้วก็คือการเขียนจดหมายธรรมดานี่เอง คราวนี้อีกรูปแบบหนึ่งก็คือเป็นรูปแบบที่มีแพลตฟอร์ม หรือว่าสร้าง pattern มาให้เรา ตรงนั้นสวยงามนะครับ สร้างความตื่นตาตื่นใจ แต่เนื้อหาก็อาจจะต้องมีความเป็น art นิดนึง เราจะต้องดีไซน์งานนิดนึงนะครับ แต่ดูแล้วน่าชื่นชม น่าอ่านมากกว่า เอาละครับ เราก็จะกลับมาเริ่มสู่การเขียนจดหมายกันนะฮะ อย่างแรกให้เรามาที่ My Account ทุกครั้งนะครับ ให้เราดู My Account หลังจากที่เราดู My Account แล้วให้เราดูแคมเปญนะครับ แคมเปญตรงนี้เนี่ยในบทที่แล้วเราใช้ของคุณพงศ์นะครับ ซึ่งของคุณพงศ์เองเนี่ยก็จะมีจดหมายอยู่ ห้าหก ฉบับนะครับ คราวนี้เรามาดูว่ายังมีแคมเปญอื่นอีกไหม ถ้าผมจะลองใช้แคมเปญนี้ ซึ่งการสร้างแคมเปญเนี่ย ผมมีความคิดว่าเราสร้างล่วงหน้าไว้หลาย ๆ แคมเปญได้ ถึงแม้ว่าในนั้นเนี่ยยังไม่มีจดหมาย เป็นเรียกว่าเป็น blank อยู่เลยว่างๆอยู่เลย แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราค่อยสร้างจดหมายใส่ แล้วเราก็เปลี่ยนชื่อแคมเปญให้เหมาะสมนะครับ กับคอนเซปต์ที่เราวาง ตรงนี้จะทำให้เรามองภาพเหมือนกับเรามองจากที่สูง คือเราจะมองแล้วเห็นเลยว่า ถ้าเวลาจะเขียนจดหมาย คลิกมาที่ My Message ตรงนี้นะครับ แล้วค่อยเขียนนะครับ แต่ถ้าจะดูจดหมายทั้งหมด เราไปที่ My Follow Up เราก็จะเห็นทั้งหมดเลย เอานะครับ ตรงนี้ลองลองคลิกดูมาที่แคมเปญอันนี้นะฮะ Network Income ทำไมผมถึงให้มาที่ Network Income นะครับ เพราะว่าถ้าเราจำได้เมื่อกี้นี้เนี่ย เวลาที่เราเซตของคุณพงษ์เนี่ย Form Field ของเรา หรือว่าอีเมลที่ใช้สั่งการทั้งหมดนะครับ จะเป็นอีเมลหนึ่งนะครับ พอคราวนี้พอเราเปลี่ยนมาเป็น Network Income ปรากฏว่าเนื้อหาต่างๆเนี่ยหรือ Product อาจจะเป็นคนละตัวกับของคุณพงษ์เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย Manage Form Field เราก็จะต้องเปลี่ยนไปด้วย เรามาดูแล้วปรากฏว่าใน Network Income เนี่ยนะฮะเรามีตัวนี้ให้แล้วนะครับ มีอยู่ สอง อันเลย อยู่ที่ว่าตอนนี้เราจะเลือกตัวไหน เราก็จะกลับไปดูนะครับว่าตอนนี้เรารู้แล้ว เรามีทั้ง New Gift และ New Gift หนึ่งนะฮะ เราก็จะเริ่มเซตในการเขียนจดหมายแล้ว เมื่อเราจะเขียนจดหมายเราก็มาที่ Message นะครับ แล้วก็มา Create Follow Up เมื่อเข้ามาสู่หน้า Create Follow Up นะฮะ จะเห็นว่ามีอยู่ สอง อันให้เราเลือก ซึ่งเราไม่ได้เก่งในเรื่องของภาษา เอช ที เอ็ม แอล เราเป็นคนทำงานธุรกิจ เราก็จะมาคลิกตรงนี้ New Email ตรงนี้นะฮะ จะเห็นว่าอีเมลเนี่ยผมเขียนไปแล้ว สอง ฉบับ อันนี้เป็นฉบับที่ สาม นะครับ เราก็จะมาตั้งชื่อตรงนี้ว่าเราจะติดตามเรื่องอะไรดี ผมก็ตั้งขึ้นมาว่าวันนี้พิเศษด้วยการ offer กลไก ตรงนี้เราจะเขียนอะไรก็ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราไปกำกับความเข้าใจของเราเองนะฮะคนที่ได้รับจดหมายเขาจะไม่เห็นตรงนี้ แต่ว่าตรงนี้ต่างหาก ตรง subject ตรงนี้นะครับ เขาจะเห็น เราอาจจะเราจะใช้คำทักทายธรรมดาเนี่ยนะครับ สวัสดีครับคุณ แล้วเราก็มาเติมตรงนี้นะฮะ personal line personal line ตัวนี้เราจำนิดนึงนะครับ contact data field เป็นการเตรียมชื่อสำหรับคนที่เราติดต่อด้วยไว้แล้วนะฮะ เพราะว่าเวลาเขากรอกเข้ามาก็จะเป็นชื่อนำหน้าเขาเลยนะฮะ คราวนี้เรามาดูว่าเมื่อกี้เราเซตอีเมลไว้นะครับ ว่าอันนี้เราจะให้ไปสู่อีเมลไหน เราก็เลือกว่าอันนี้เราจะให้ไปสู่อีเมลอันนี้นะครับ เปลี่ยนคนละที่กันนะฮะ เปลี่ยนอีเมลที่จะออกไปทำงานต่างกัน ตรงนี้ก็เสร็จแล้ว หลังจากเสร็จแล้วตรงนี้เราก็เซฟไปนะครับ เรามาดู step ต่อไปกัน ใน step ต่อไปเนี่ยนะครับ ก็จะมาดูว่าถ้าเราจะเขียนจดหมายเป็นแบบ plain text นะครับ เราก็คลิกตรงนี้ ในนี้ก็จะไม่มีรูปให้เราเลือกครับ เราก็เริ่มพิมพ์ที่จะคุยกับเขาได้เลย เราตั้งชื่อเรื่องง่ายๆนะครับ เรื่องงานออนไลน์ใหม่ๆ อันนี้ไว้สำหรับเป็นการที่เราจะไว้บอกเราว่าเออจดหมายฉบับนี้เราเขียนเรื่องอะไรไปจะได้นึกออกง่ายๆ แต่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องที่เอ่อ subject ตรงนี้ผู้รับจดหมายเขาจะเห็นแล้วนะฮะ เราอาจจะใช้คำว่า สวัสดี สวัสดีครับคุณ แล้วเราก็ใส่ตรง first name นี้เข้าไปนะฮะ จดหมายก็จะตอบไปเลยถ้าเกิดในกอกรอกมาก็สวัสดีครับคุณกอ ถ้าเกิดในขอกรอกมาก็สวัสดีครับคุณของ่ายๆอย่างนี้เองฮะตรงนี้จะเรียกว่าเป็น personalize ตัวแรกเลยนะฮะที่เราจะทำความรู้จักเดี๋ยวผมตรงนี้ผมเซฟให้ก่อนแล้วเรามาดูใน step ต่อไปนะฮะ หลังจากตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็จะมาดู personalize ตัวอื่นด้วยเข้ามาหน้านี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับเขาจะมี ฟอร์มตัวนี้ให้เราเลือกว่าเราเองเนี่ยอยู่ใน field ของธุรกิจอะไรนะฮะก็จะมีให้เราเลือกเยอะแยะไปหมดเลยแต่ว่าเมื่อกี้นี้เราบอกว่าเราจะมา ลองสาธิตกันในเรื่องของ Plain Text ตัวนี้นะฮะ เราก็จะเข้ามาสู่หน้าว่างเปล่าๆเลยนะฮะจะเห็นว่าข้างบนเนี่ยมีอยู่นะครับเส้นนี้นะฮะ wrap long line นี่ก็คือว่าอย่าเขียนมาตรงเกินตรงนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วอาจจะเขียนมาครึ่งทางก็ได้เพราะว่าจะได้อ่านง่ายนะฮะส่วน personalize ตัวนี้ผมคลิกให้ดูก่อน นะครับ Contact Data Field นี่ก็คือ ข้อมูลนะครับคนที่เราจะเตรียมคุยกับเขาตั้งเป็น auto ก็คืออย่างเช่นเมื่อกี้เนี่ยสวัสดีครับคุณกอไก่ก็ใช้ตรง first name นะฮะ ข้อมูลต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ predefine field ซึ่งผมเขียนไปว่าเป็นที่ผมตั้งล่วงหน้าเนี่ยเป็น field ของผมเองก็ my email my name my phone my website อย่างเงี้ยเวลาที่ ผมกรอกลงไปในเนี้ยนะฮะผมใช้ตัวนี้ ก็จะปรากฏให้ทางลูกค้าเห็นเลยว่าตอนนี้ จะออกมาเป็นแบบนี้เราไม่ต้องพิมพ์ซ้ำนะฮะ ส่วน message field ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของบางครั้งเนี่ย ฤดูการท่องเที่ยวเรื่องนี้อาจจะหมดไปอีเวนต์นี้อาจจะหมดไปโปรโมชั่นนี้อาจจะหมดไปตรงนี้เนี่ยแต่ว่าเนื้อหาเดิมเนี่ยบางทีเราอาจจะ ดึงมาจากที่อื่นหรือที่เราเรียกว่า เป็นการ preload นั่นเองนะฮะ แล้วเราก็ใส่ตัวนี้เข้าไปเปลี่ยนเฉพาะข้อความในส่วนที่เป็น โครงการบ้าง นะเทศกาลบ้างหรือว่า เนื้อหาต่างๆที่เกี่ยวกับเหตุการณ์บ้างอย่างเงี้ยนะฮะ ส่วนเรื่องของโซเชียลมีเดียก็แล้วแต่ว่าเราเอาตรงนี้ไปลงปุ๊บ มันก็จะบอกกระบวนการในการที่เขาจะ contact เข้าไปแล้วก็กลายเป็นเพื่อน นะฮะใน Facebook บ้างนะครับหรือว่า Twitter บ้างนะครับ เอานะฮะเรามาดูกันในการเริ่มต้นเขียนตรงนี้ผมก็จะ Copy ส่วนที่ผมเตรียมไว้นะฮะมาวางเพื่อเป็นการเซตตัวอย่างให้ดูเข้าใจง่ายๆนะครับตรงนี้เห็นไหมฮะผมเริ่มที่จะขอบคุณครับ ถ้าผมอยากจะ ใส่ตรงนี้เข้าไปด้วย Contact Data ตรงนี้นะฮะ First Name ก็จะมี First Name นะฮะ ขอบคุณครับที่คุณกอไก่ให้การสนับสนุน ตอนนี้ผมได้สิทธิพิเศษ ในการที่จะได้ที่พักระดับสี่ดาวในการสัมมนาแบบกันเองสำหรับกลุ่ม วี ไอ พี ก็ว่ากันไปในเนื้อหานะ ผมคิดว่าเหมาะกับคุณ ก็คือ first name ตัวเมื่อกี้อีกทีหนึ่งนะฮะถ้าเราจะใช้นะครับหากสนใจนี้ติดต่อผมได้ที่เบอร์นี้ต่อได้ที่เบอร์นี้ก็จะเป็น my phone หรือไปที่อีเมลผมก็ได้นะฮะที่เบอร์นี้ที่ที่อยู่เมลตัวนี้นะฮะก็ไปผมมั่นใจว่า จะสร้างความสุข ให้กับคุณและครอบครัวได้อย่างไม่รู้ลืม นะครับ ด้วยความนับถือนะครับตรงนี้ ผมพิมพ์เตรียมไว้แต่ว่า ทุกครั้งถ้าผมจะต้องพิมพ์แบบนี้เนี่ย ผมก็จะเปลี่ยนแล้วครับว่า ตรงนี้ไม่เอาแล้วล่ะ ผมอยากจะใช้ตรงนี้ดีกว่า ให้เป็น signature ตรงนี้เลย เราจะเห็นแล้วกระบวนการต่างๆ ในการใช้ Predefine Field ซึ่งก็ไม่มีอะไรที่จะซับซ้อนมากนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งนะฮะเราก็ไปเขียน Predefine Field ก่อน ดูอีกรอบนะฮะตรงนี้ว่าหลังจากตรงนี้เราจะเขียน Predefine Field ยังไงนะฮะก็ให้กลับมาที่ตรงนี้เองนะฮะตรงแคมเปญของเราเนี่ยจะบอกเลยว่าในแคมเปญเนี้ย Predefine Field จะกำหนดไว้แบบนี้นะเราก็คลิกไปที่ Predefine Field อันนี้นะฮะแล้วเราก็ตั้งชื่อขึ้นมานะผมยกตัวอย่างซ้ำอีกทีหนึ่งอย่างเช่น my phone ละกันนะฮะทุกอย่างจะใช้เหมือนกัน แล้วเราก็ใส่เบอร์โทรของเราไปนะฮะนะยกตัวอย่างอันนี้ก็ได้นะฮะที่เราทำไว้แล้ว พอเราทำไว้แล้วเนี่ยถ้าเรากดไปตัวนี้เนี่ยมันก็จะบันทึกเลย คราวนี้สิ่งที่บันทึกเนี่ยเราจะตรวจดูได้จากตรงนี้เห็นไหมฮะ my phone ที่ผมทำไว้เมื่อกี้ก็คืออันนี้นะก็เป็น predefined field อันนี้ก็คือ my phone นะฮะถ้าผมคิดเขียนเมื่อกี้นี้อย่างเช่นตรงนี้นะฮะก็เป็น signature ผมก็จะเขียนตรงนี้ว่านะฮะตรงนี้ผมก็จะเขียนคำว่า signature แล้วก็ตรงนี้ผมก็เขียนยาวของผมไปเลยนะฮะด้วยความนับถือสุทธิพงศ์ก็ว่ากันไป ตรงนี้ไม่ต้องติ๊กนะครับ ตรงนี้เพราะว่าถ้าติ๊กเนี่ยบางครั้งเนี่ยเรามีการเปลี่ยนอย่างอื่น ตัว Predefine Field ตรงนี้เนี่ยจะเข้ามาใช้เหมือนกันหมดทุกอัน ซึ่งบางทีแล้วบางแคมเปญอาจจะไม่เหมือนก็ได้นะครับ ก็ลองสังเกตดู ในเรื่องเขียนจดหมายแบบ Plain Text เราก็ผ่านไปด้วยความเข้าใจอันง่ายดายนะ เราก็มาดูว่าที่เราเขียนไปเมื่อกี้เนี่ยได้เกิดผลยังไงบ้าง เราเราก็มาดูใน My Follow Up จะเห็นนะครับว่าตรงนี้เกิดผลอย่างนี้แล้ว สวัสดีครับคุณ First Name นะฮะ แล้วก็เขาก็จะมาเรียงอยู่ตรงนี้ ถ้าเราเขียนอีกเราก็ create follow up ตรงนี้อีก แล้วเดี๋ยวผมจะอธิบาย คราวนี้เราก็จะมาดูนะครับว่าถ้าเราจะเขียนโดยที่จะใช้ format ของเขา คราวนี้เราจะมาดูต่อว่าถ้าเราเขียนโดยที่ใช้ template ของเขาเนี่ยจะง่ายไหมนะฮะ และใช้ Predefine Field ยังไง เดี๋ยวรอดูนะครับ